ฟ้ามาดู
นี่อันนี้หลอดมัน อันนี้เนี่ย เดี๋ยวได้อืมอันนี้ของ อันนี้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นนั่งก็ได้ลูกนั่งเลย
เอาหนีฟ้านั่ง
เออนั่งซะ
เดี๋ยวแม่จะนั่งตรงนี้
เออ อันนี้นะนี่ลูกอันนี้ อันนี้พ่นตื่นขึ้นมา ตอนนี้ฝนพ่นก่อนอาหารให้ยายเลยนะ
เช้า ค่ะ
พ่นห้าสเปรย์ก่อน
สีเขียวใช่ไหมคะ
จ้ะก่อนอาหาร เช้า แล้วก็เที่ยง
ก่อนอาหารเที่ยง
ใช่ใช่ฝนอันนี้เนาะเดี๋ยวพี่อันนี้ให้ก่อน อืมอืม
พอแล้วสองไม่เหลือ
อืมอันนี้อ่ะเดี๋ยวถ่ายไม่เห็น เดี๋ยวไปถ่ายไม่เห็นฉัน อืม เออ แล้วก็ อันนี้ลูก แล้วตอนนี้เดี๋ยวเด้อแล้วหนูก็ใส่ไว้นี้ นี่นะ เดี๋ยวจะได้ไม่ลืม อ่า แล้วก็
หมุนแล้วอืมหมุนไม่ได้ของสู้ไม่ได้ของสู้
อันนี้ก่อนนอนเราจะเริ่มใช้กันวันนี้เลย
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไบโอสเปรย์ไบโอสเปรย์พัดกับไบโอสเปรย์อันนี้ก่อนก่อนนอน
อันนี้ก่อนนอนวันละครั้ง
ไม่ก่อนก่อนนอนนี่หนูพ่นใต้ลิ้นแม่ห้าห้าครั้งไปเลยนะ
ค่ะห้าครั้ง
ก่อนนอน
แต่วันละครั้ง แต่ห้าครั้ง
ใช่จ้ะ อืม
ครับไอยาที่พ่นของหมอก็ต้องพ่นทุกสี่ชั่วโมงอ่ะ
อันนั้นมันยาหอบ
ยาหอบ
อ๋อยาหอบถ้าไม่หอบเราไม่ต้องพ่นใช่ไหมเขาใช้เป็น PRN ใช่ไหม
อันนี้เป็นอะไรครับ อาหารอาหารเสริมใช่ไหม
อันนี้ก่อนนอนจ้ะ
อาหารเสริมเนาะ
อาหารเสริม อาหารเสริม
สี สีม่วงนี่ใช้อะไรครับเนี่ย
สีม่วงนี่เป็นตัวฟื้นฟู ฟื้นฟูนี่ก็คือถ้าภาษาของทางราชการก็คือรักษา
รักษา
ไอตัวสีเขียวนี่คือตัวสร้างเซลล์ใหม่
ครับ
อ่า สร้างเซลล์ใหม่นะ อันนี้ ยากินก็กินเหมือนเดิม อันนี้คือเขาให้พ่นเฉพาะตอนที่เราหอบ
อันนี้เขาเขาบอกว่าทุก
ทุกสี่ชั่วโมง
เอาเช้าทุกสี่ชั่วโมง
สี่
อ่า
ค่ะ
พ่นไป ตอนนี้อาการแกยังไม่ปกติก็พ่นไปลูกแต่ว่าอันนี้มันพ่นใต้ลิ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวนะ
คุณหมอร้อนเหงื่อแตกเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่ร้อนหรอก อืม นี่อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะ เออ อันนี้เนาะ
คุณหมอเจ่งนะครับนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาให้นะครับ
เวลาหนูใช้ใช่ไหมลูก ก็ ไม่ต้องเขย่า แล้วนี้ก็นี้คือเป็นจุกมันใช่ไหม
เพื่อทดลองใช้นะครับกับคุณยาย
จุกปิด อันนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมของไบโอสเปรย์เนาะ
ของน้องฟ้า
หนูก็พ่นใต้ลิ้นของยาย ไปเดี๋ยวเราไปทำกัน อ้าปากหน่อยจ้ะ
อืม
กระดกลิ้นขึ้นที่ยายอ่ะกระดกลิ้นขึ้น
กระดกลิ้น
เอาแต่ลิ้นขึ้น
แลบลิ้นขึ้นค่ะ แลบลิ้นขึ้น
แลบลิ้น
เออจ้ะจ้ะเดี๋ยวให้ขนมกินแล้วไม่ใช่ขไม่ใช่ไม่ใช่ยา
กินแล้วยา เถียงอีก อันนี้ไม่ใช่ยา
อ่ายายอ่ะเออเรามีช้อนอันหนึ่งไหม
คุณหมอ
นี่อ่ะยายจ๋ายายอ้าปากนิดนึงเด้อ
อ่า
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้นะ เออเดี๋ยวนิดนึงนะ
อ่า ต้องเอาใต้ลิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใต้ลิ้นเลย
อืม อ่า
เออเดี๋ยวนะลืมเปิดไป เดี๋ยวนะคะยายโทษเด้อโทษเด้อ
อ้าปาก
อ้าปากกว้างๆ
เออเออ
เออ บุญขนาดไหนแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมนี่ฝน
แค่นี้แหละ
อมไว้อมไว้ อมไว้ก่อน
อืม
อมไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวยายจะได้หายอมอมคืนเลย
อืม คืน
ยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายเขาคืนเลย
คืนยา
อ่า ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวฝนไปเอาน้ำร้อน
ค่ะ
ผสมเย็นเช็ดตาตาแฉะ
ค่ะ อืม
อ่ะอันนี้ลูกอย่างนี้นะ
ยายแตกนะฟ้า
ตอนกลางคืนก่อนนอน เดี๋ยวยายเขาจะอ่าปิดจุกลูกปิดจุก เออ อันนี้ช้อนเก็บ ใช้ช้อนเพื่อดันลิ้นขึ้น
ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเช็ดตาให้แกซะ
จ้ะ
เออ
อันนี้
เพราะว่าถ้าใช้น้ำต้มสุกที่เย็น
เอาน้ำเอาน้ำอุ่น
อันนี้ใช้สีอะไรพ่นครับ
อุ่นๆฮะ
ใช้สีอะไรพ่น
สีเขียวกับ
สีสีสีน้ำเงินเข้มค่ะ
ครับ
จ้ะ
ส่วนสีเขียวพ่นตอนไหน
ตอนเช้า
เช้ากับเที่ยง
เช้ากับเที่ยง
เช้ากับเที่ยงสองเวลา
ก่อนอาหารนะพอตื่นขึ้นมายายยังไม่ต้องทำอะไรพ่นอันนี้ก่อนเลยนะก่อนตอนก่อนอาหารเช้า
ครับ
จ้ะแล้วมันจะได้ผล
ส่วนสีนี่ก็พ่นตอนเย็นก่อนนอน
ใช่ก่อนนอนแล้วตอนนี้เดี๋ยวคนไข้เขาจะหลับดี แล้วก็อันนี้แหละ
ครับ ครับ
อืมไหนดูสิไปทางวิ่งไปทางนู้นสิลูกเพราะว่าได้ข่าวว่า
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอาหารเสริมนำให้